สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้มือถือง่ายๆครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนหน้าของเราให้กลายเป็นคังคุไบครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
สำหรับแอปพลิเคชันที่จะใช้ในวันนี้นะครับมีชื่อว่า Reface นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งฝั่งของ iOS และก็ Android นั่นเองครับดาวน์โหลดแล้วไปลุยทำพร้อมกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่แอป Reface นะครับตอนนี้คือจะเข้าใหม่ทั้งหมดนะครับในส่วนนี้นะครับให้เพื่อนๆกด Get Start ไปได้เลยนะครับจากนั้นในส่วนนี้เขาก็จะแนะนำว่าให้ทำการถ่ายรูปนะครับเราจะถ่ายหรือไม่ถ่ายก็แล้วแต่นะครับแต่ผมแนะนำอย่างนี้ครับให้เพื่อนๆถ่ายภาพของตัวเองเอาไว้ก่อนนะครับก็กด Take a selfie ตรงนี้เลยนะครับหรือเพื่อนๆอาจจะอัปโหลดหรือว่าเอาภาพจากคลังภาพของเพื่อนๆก็ได้นะครับเดี๋ยววิธีที่ 1 เราถ่ายภาพกันครับกดที่ Take a selfie เลยนะครับเสร็จแล้วกดโอเคนะครับ เอาหน้าไว้อยู่ในกรอบนะครับจากนั้นก็กดที่ชัตเตอร์ได้เลยครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หน้าตลกๆแบบนี้เลยนะครับจากนั้นกด confirm ครับตอนนี้เขาก็จะทำการประมวลผลหน้าของเราเอาไปไว้ในแอป Reface นั่นเองนะครับรอสักครู่นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมีหน้าของเราเข้าไปอยู่ในการ์ตูนหรือว่าภาพยนตร์นั้นนะครับในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้คลิปที่ไม่มีลายน้ำและก็ได้คุณภาพที่สูงครับอาจจะต้องเสียเงินนะครับแต่ว่าวันนี้ผมพาเพื่อนๆทำแบบฟรีนั่นเองนะครับมุมบนซ้ายนะครับจะมีกากบาทกดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วกด allow หรือว่ายอมรับนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเป็นฝั่งของ iOS นะครับเราจะเลือกให้ติดตามหรือไม่ติดตามก็ได้แต่ในตัวอย่างนี้ผมไม่ต้องติดตามเราเลยดีกว่านะครับ จากนั้นเราก็กด Explore ตรงนี้นะครับ Explorer ตรงนี้นะครับในหน้าหลักนะครับเราสามารถเลื่อนหาคลิปวิดีโอต่างๆได้มากมายเลยนะครับซึ่งคลิปวิดีโอที่ผมจะพาเพื่อนๆทำในวันนี้คือคังคุไบตรงนี้เนาะเราก็แค่กดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่ให้ระบบประมวลผลนั่นเองครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็จะมีตัวอย่างมาให้เราดูแบบเล็กๆน้อยๆนั่นเองครับ หน้าของเราก็จะไปอยู่ในคังคุไบแบบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการบันทึกลงเครื่องเราดีกว่าครับ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ จะมีเลข 3 อยู่นั่นหมายความว่าใน 1 วันสามารถดาวน์โหลดได้ 3 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วก็เลือกให้ยอมรับเข้าสู่คลังภาพนะครับ แบบนี้ เท่านี้เขาก็จะทำการบันทึกลงในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ตอนนี้เลขจะอยู่เลข 2 แล้ว นั่นหมายความว่าวันนี้สามารถเซฟได้อีก 2 ครั้ง โดยที่ไม่ต้องดูโฆษณานั่นเองครับ ต่อไปเดี๋ยวเราเอาภาพที่อยู่ในมือถือของเรามาทำกันดีกว่าครับ ผมก็จะกดกลับเลยนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดไปที่รูปภาพของเรา ตรงนี้นะครับจะมีคาเมราเพื่อถ่ายภาพ ฝั่งขวาจะเป็น photo สำหรับการเลือกรูปภาพที่อยู่ในเครื่องนั่นเองครับ จะเอาหน้าเราหรือหน้าใครก็ได้เลยนะครับ กดไปตรง photo เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีภาพที่อยู่ในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะสมมติผมเลือกเป็นภาพนี้เลยแล้วกันกดเข้าไปนะครับ ก็อาจจะ crop นิดนึง เสร็จแล้วกด choose ตรงนี้นะครับ ระบบก็จะทำการประมวลผลให้เรานะครับ ตอนนี้ก็จะมีหน้าของเราอยู่นะครับ เพื่อนๆกดไปตรงนี้ จะมีหน้าที่ถ่ายจากกล้องและหน้าที่เลือกจากเครื่องของเรานั่นเองครับ สมมุติตอนนี้เราเลือกเป็นหน้าของเราที่เลือกจากเครื่องนะครับ เราก็กดเข้าไปวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะครับ ระบบประมวลผลไม่นานนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ อาจจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตเล็กน้อยนั่นเองครับ เห็นไหมครับ หน้าของเราก็จะไปอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการเซฟลงเครื่องตรงนี้นะครับ ซึ่งเหลือเครดิตอยู่ 2 ครั้งนะครับ กดเข้าไปเลย ก็บันทึกเรียบร้อยแล้ว เหลืออยู่ 1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปทำให้หมดเครดิตของวันนี้นะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไงให้สามารถบันทึกคลิปของเราได้นั่นเองครับ ผมกดกลับนะครับ คราวนี้ผมจะเลือกเป็นภาพคนอื่นดูนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่รูปหน้าของเรา แล้วก็เลือกโฟโต้ตรงนี้นะครับ ไปหาภาพคนอื่นมาได้เลยนะครับ สมมติผมเลือกเป็นภาพนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ขยาย crop ให้เห็นแต่ใบหน้านะครับ เพื่อความสะดวกในการค้นหา จากนั้นกด choose นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเช็คกดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็จะมีใบหน้าทั้ง 3 ใบหน้าแล้วนะครับ เราเลือกเป็นตัวล่าสุดแล้วกดไปที่คังคุดูนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็บันทึกลงเครื่องของเราได้เลยครับ วันนี้เราก็ใช้โควต้าทั้ง 3 ภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่เราจะบันทึกคลิปโดยที่เราใช้โควต้าหมดนะครับ สมมุติผมเลือกเป็นคลิปที่อยู่ข้างล่างนะครับ เลือกเป็นหน้าตัวเองนะครับ จากนั้นกด swap นะครับ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมาลักษณะแบบนี้ จะต้องรอดูโฆษณาจนกว่าจะจบนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายกากบาทโผล่ขึ้นมา มุมใดมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งแถบข้างล่างเนี่ยจะบอกเลยนะครับว่าโฆษณาจะหมดตอนไหนนั่นเองครับ ดูโฆษณาจบแล้วกดกากบาทได้เลยนะครับ จะต้องดูโฆษณา 2 รอบนะครับ รอบที่ 1 ตอนประมวลผลและรอบที่ 2สำหรับการบันทึกวิดีโอนั่นเองครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เครื่องหมายกากบาทก็จะขึ้นแบบนี้ เราสามารถที่จะรอแล้วก็ กดกากบาทได้เลยนะครับ เวลาเราบันทึกเราก็กดที่เดิมนะครับ กดเข้าไปก็จะมีบอกว่าให้อัปเกรด โดยที่เราไม่อยากเสียตังค์เนาะเราก็เลือกเป็น ดูโฆษณา ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเข้าสู่การดูโฆษณาอีกครั้งหนึ่ง ดูจนจบนะครับ อย่าเพิ่งไปกดอย่างอื่น รอจนกว่าจะมีเครื่องหมายกากบาทขึ้นมานะครับ โอเคครับ โฆษณาจบแล้วนะครับ สังเกตนะครับ มุมใดมุมหนึ่งนะครับมีมุมนี้นะครับ อาจจะไปอยู่ซ้ายหรือขวาก็ได้ สังเกตเครื่องหมายกากบาทดีๆนะครับ เสร็จแล้วกดที่กากบาทครับ ตอนนี้เห็นไหมครับเขาบอกว่า Save to Photo เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราทั้ง 4 อันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเอาหน้าของเราหรือหน้าของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายหน้าสด หรือเอาภาพที่อยู่ในเครื่อง ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นคนอื่นได้ ซึ่งในคลิปนี้เปลี่ยนเป็นคังคุไบนั่นเองครับ ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ได้หรือไม่ได้ก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ วันหนึ่งจะใช้เครดิตบันทึกภาพแบบไม่ต้องดูโฆษณาได้ 3 ครั้งด้วยกัน ถ้าเกินนั้นต้องดูโฆษณาก่อนประมวลผลแล้วก็ช่วงบันทึกคลิปนั่นเองนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการตัดต่อหน้าของตัวเองนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเทคนิคเกี่ยวกับการตัดต่อด้วยมือถือ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ